กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงสุนีจึงวิโรจน์สมาชิกวุฒิสภา ขอปรึกษาหารือไปยังกระทรวงศึกษาธิการ เรื่อง การแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตในเด็กนักเรียนวัยรุ่น โดยการทำสมาธิในโรงเรียนค่ะ ในปัจจุบันนี้เราจะพบว่าการเรียนหนังสือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักและจริงจัง เนื่องจากวิชาการต่างๆ เราจะต้องให้ทันสมัยและก็มีการแข่งขันสูงมากนะคะ บางครั้งก็ ต้องมีการไปติวกิจกรรมนอกเวลาเรียน เรียนพิเศษ เพื่อทำคะแนนการแข่งขันให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้ในเด็ก นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสิ่งล่อใจในสังคมปัจจุบันมากขึ้น เด็กทุกคนจะมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็จะใช้เล่นเกม หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok Instagram นะคะ มากมายเลย ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยมีความ จิตใจค่อนข้างสับสน แล้วก็มีสิ่งมากมายที่เข้ามาจากโซเชียลมีเดีย ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่มีประโยชน์ไร้สาระได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า อารมณ์ของเด็กสมัยนี้ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ อาจจะมีอารมณ์ที่ก้าวร้าว เด็กอาจมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง หรือมีพฤติกรรมเสี่ยง เช่นใช้ยาเสพติด หรืออาจจะแยกตัวไม่กล้าเข้าสังคม หรือมีอาการซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว ทำให้ผู้ปกครองครูเข้าใจผิดว่า เด็กอาจจะเป็นเด็กเกเรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีวัยรุ่นที่มีอาการซึมเศร้า จำนวนมากที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาค่ะ อาจจะนำสู่ไปปัญหาอื่นๆที่มีความรุนแรงขึ้นตามมา เช่นการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายคนอื่นเป็นต้น ซึ่งสามารถจะดูจากข่าวปัจจุบันได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ ในปีพ.ศ. 2561 กรมสุขภาพจิต เปิดเผยผลจากการศึกษาพบว่า วัยรุ่นในไทยอายุ 10-19 ปี มีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าสูงถึง44%หรือมีประมาณ 3 ล้านกว่าคนค่ะ คือคิดดูจำนวนแล้วค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งคิดว่า จะเป็นปัญหาของสังคมต่อไป เรื่องดังกล่าวนี้ ทางโรงเรียนอาจจะมีวิธีที่จะช่วยเหลือให้สุขภาพจิตของเด็กในวัยรุ่นดีขึ้นได้ อาจจะทำให้มีความสงบในจิตใจไม่ว้าวุ่น คลายกังวล ลดความซึมเศร้า มีสติปัญญาดีขึ้นด้วยวิธีการทำสมาธิค่ะ ท่านประธานคะ ในต่างประเทศนี้ปัจจุบันนี้ ทางซีกโลกตะวันตกได้มีการนำวิชาสมาธิ ไปสอนในโรงเรียนค่ะ เพราะว่า ทางตะวันตกได้ศึกษาแล้วว่าการทำสมาธิมีประโยชน์มาก จากการวิจัยพบว่าการทำสมาธิเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มระดับของสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าเซโรโทนิน ซึ่งจะทำให้เกิดความสุขได้ เพราะว่าไปยับยั้งสมองส่วนกลางที่มีความคิดในด้านลบออกไปนะคะ การทำสมาธินอกจากจะทำให้มีการ ไหลเวียนของเลือดในระบบ มีการเผาผลาญอาหาร แล้วก็ทำให้ร่างกายมีความกระฉับกระเฉง ไม่เหนื่อยง่าย อารมณ์แจ่มใส ลดความกังวล ซึมเศร้า และช่วยให้มีความจำสติปัญญาดีขึ้น การนอนหลับผ่อนคลายในตอนกลางคืนก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ปัจจุบันโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกาและอังกฤษ มีการบรรจุหลักสูตรการทำสมาธิมากมายหลายแห่ง มีนักจิตวิทยาของมนุษย์แห่งมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดและเคมบริดจ์ ของประเทศอังกฤษ ได้ช่วยกันกำหนดรูปแบบของการทำสมาธิสำหรับเด็กนักเรียน อายุ 14-15 ปี โดยใช้เวลาเรียน 8 สัปดาห์ โดยแต่ละสัปดาห์จะสอนทักษะในการทำสมาธิแต่ละขั้นตอน ทุกชั้นเรียนค่ะ มีการนั่งสมาธิเป็นเวลา 40 นาที และนักเรียนจะได้รับ MP3 เป็นวิธีการนั่งสมาธิ นำไปกลับไปฟังที่บ้าน ก่อนทำการบ้านในตอนเย็นทุกครั้งด้วยนะคะ ซึ่งถือเป็นคอร์สที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาทักษะในการทำสมาธิ และต่อสู้กับความวิตกกังวลโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งปรากฏว่าเด็กนักเรียนที่ได้เรียนคอร์สนี้ ได้ผลดีมาก เพราะว่า มีนักเรียนที่เอ่ยว่าเขารู้สึกว่าเขามีความคิดที่โล่งขึ้น รู้จักแยกแยะและหลบหลีกทัศนคติที่ไม่ดี เช่น ลดความกังวล มีสติรู้ตัวในปัจจุบันในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นะคะ ช่วยให้ ความคิดเป็นขั้นตอนเกิดปัญญาเพิ่มขึ้น ท่านประธานคะ จะเห็นว่าประโยชน์ของการทำสมาธิมีมากมาย
ครับท่านจะหารือกับหน่วยงานไหนฮะหรือว่าที่เสนอแนะตรงไหนท่านสรุปได้เลยครับ
ดิฉันจึงขอปรึกษาหารือไปยังกระทรวงศึกษาธิการให้รีบเร่งแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตในเด็กวัยรุ่นโดยวิธีการบรรจุการทำสมาธิในโรงเรียนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีและได้ผลจริงจังด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านสุนีจึงวิโรจน์นะครับ